คุณผู้ชมครับ ลองคิดตามผมครับ เสียงระเบิดดังก้อง ท้องฟ้าเหนือชายแดนไทยกัมพูชา แสงไฟสว่างวาบจากจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่พุ่งเข้ามา และมันไม่ได้จบลงที่เสียงตูมสะเทือนดิ่งเท่านั้น แต่มันพรากชีวิตพลเรือนไทยไปหลายสิบชีวิต ที่ปั๊มน้ำมันและร้านสะดวกซื้อในจังหวัดศรีสะเกษคุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การยิงข้ามชายแดน มันไม่ใช่ความขัดแย้งเล็กๆ ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้าน แต่มันคือเศษเสี้ยวของเกมการเมืองโลกที่ใหญ่มาก จนแม้แต่ The Heritage Foundation ของสหรัฐยังต้องออกมาเขียนบทความเตือนว่า ไทยคือพันธมิตรแท้ที่สหรัฐต้องใส่ใจ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไล่เรียงทีละช็อต ไล่ทีละภาพ ตั้งแต่ฉากหลังของความขัดแย้ง จนถึงเกมใหญ่ในอินโดแปซิฟิก บอกเลยครับ เข้มข้นและเร้าใจแน่นอน ลองคิดตามผมคุณผู้ชมครับ ปั๊มน้ำมันที่ควรจะมีแค่เสียงรถเข้าออก เสียงคนเติมน้ำมัน กลับกลายเป็นจุดหมายของจรวดรัสเซียรุ่นเก่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ถูกกองทัพกัมพูชายิงข้ามมา เสียงตุ้ม ดังสนั่น แรงระเบิดสะเทือนเหมือนโลกถล่มลงตรงหน้า คนธรรมดาที่แวะมาจอดเติมน้ำมัน ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ กลับไม่มีโอกาสได้กลับบ้าน ถามจริงเถอะครับ ใครจะทนเห็นภาพนี้แล้วนิ่งเฉยได้ ฝั่งไทยเราไม่ได้นิ่งครับ เอฟ สิบหก ของสหรัฐ บินขึ้นฟ้าทะยานเหมือนพญาอินทรีโฉบกลางเวหา เจ เอส สามสิบเก้า กรีเพนของสวีเดน กางปีกคำรามพร้อมปลดปล่อยอาวุธอัจฉริยะ และโดรนโจมตีความแม่นยำสูง บินเงียบๆ แต่เล็งเป้าได้ตรงเป๊ะ โอ้โห ลองนึกภาพครับคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่การปะทะชายแดนเล็กๆ แต่มันคือสนามทดสอบศักยภาพกองทัพไทย และเป็นเวทีที่โลกจับตา Heritage บอกชัดเลยครับว่า นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา คนอเมริกันควรเห็นใจไทย เพราะอะไร ไทยเสียหายหนักที่สุด พลเรือนตาย ไม่ใช่ทหาร กัมพูชาไม่ได้เล่นบทเพื่อนบ้านดีๆ แต่กลายเป็นตัวแทนของจีนและเกาหลีเหนือ ปี สองพันสิบเจ็ด กัมพูชาเลิกซ้อมรบกับสหรัฐ แต่หันไปกอดจีนเต็มตัว โอ้โห ลองคิดดูครับคุณผู้ชม จีนได้สิทธิสร้างฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชา ตอนนี้เรือรบจีนเทียบท่าได้สบายๆ ที่อ่าวไทยตรงนั้นแหละครับ กลายเป็นตาและหูของปักกิ่ง ลองนึกภาพนะครับ เรือรบจีนสามารถมองตรงมาที่อ่าวไทย เฝ้าดูการเคลื่อนไหวของเรือทุกลำ และยังอยู่ใกล้ช่องแคบมะละกา เส้นเลือดใหญ่ของการค้าทางทะเลโลกอีกด้วย โอ้โห คุณผู้ชมครับ Heritage ถึงกับย้อนประวัติศาสตร์ไปบอกเลยว่า ไทยคือแฟนเก่าที่ซื่อสัตย์ที่สุดของสหรัฐ ส่วนที่สัญญามะนิลาปี หนึ่งเก้าห้าสี่ ไทยยืนเคียงข้างอเมริกา สงครามเกาหลี ไทยก็ส่งทหารไป สงครามเวียดนาม ไทยก็อยู่ในสนามรบ นี่ไม่ใช่การพูดลอยๆ แต่เป็นเลือดเนื้อและชีวิตจริง ๆ ของทหารไทยที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารสหรัฐ ปัจจุบันยังเป็นเจ้าภาพจัดโคบราโป การฝึกผสมที่ใหญ่ที่สุดในอินโดแปซิฟิก มีทั้งสหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลียมาร่วม โอ้โห ลองคิดดูครับคุณผู้ชม ทุกปีมีทหารนานาชาติกว่า เจ็ด ประเทศ มายืนบนผืนแผ่นดินไทย ร่วมฝึก ร่วมทดสอบ มันไม่ใช่แค่การฝึก แต่มันคือสัญลักษณ์ว่า ไทยคือพันธมิตรแท้จริง Heritage บอกชัดเลยครับว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา คนอเมริกันควรเห็นใจไทย เพราะอะไร ไทยเสียหายหนักที่สุด พลเรือนตายไม่ใช่ทหาร กัมพูชาไม่ได้เล่นบทเพื่อนบ้านดีๆ แต่กลายเป็นตัวแทนของจีนและเกาหลีเหนือ ปี สองพันสิบเจ็ด กัมพูชาเลิกซ้อมรบกับสหรัฐ แต่หันไปกอดจีนเต็มตัว โอ้โห ลองคิดดูครับคุณผู้ชม จีนได้สิทธิ์สร้างฐานทัพเรือเรียมในกัมพูชา ตอนนี้เรือรบจีนเทียบท่าได้สบายๆที่อ่าวไทย ตรงนั้นแหละครับกลายเป็นตาและหูของปักกิ่ง ลองนึกภาพนะครับ เรือรบจีนสามารถมองตรงมาที่อ่าวไทย เฝ้าดูการเคลื่อนไหวของเรือทุกลำ และยังอยู่ใกล้ช่องแคบมะละกา เส้นเลือดใหญ่ของการค้าทางทะเลโลกอีกด้วย โอ้โห คุณผู้ชมครับ Heritage ถึงกับย้อนประวัติศาสตร์ไปบอกเลยว่า ไทยคือแฟนเก่าที่ซื่อสัตย์ที่สุดของสหรัฐ ส่วนที่สัญญามะนิลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ไทยยืนเคียงข้างอเมริกา สงครามเกาหลี ไทยส่งทหารไป สงครามเวียดนาม ไทยก็อยู่ในสนามรบ นี่ไม่ใช่การพูดลอยๆ แต่เป็นเลือดเนื้อและชีวิตจริง ๆ ของทหารไทยที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับทหารสหรัฐ ปัจจุบันยังเป็นเจ้าภาพจัดโคบราโก การฝึกผสมที่ใหญ่ที่สุดในอินโดแปซิฟิก มีทั้งสหรัฐ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลียมาร่วม โอ้โห ลองคิดดูครับคุณผู้ชม ทุกปีมีทหารนานาชาติกว่า เจ็ด ประเทศ มายืนบนผืนแผ่นดินไทย ร่วมฝึก ร่วมทดสอบ มันไม่ใช่การฝึก แต่มันคือสัญลักษณ์ว่าไทยคือพันธมิตรแท้จริง Heritage ส่งสัญญาณชัด ถ้าอเมริกาจะเลือกใคร ไทยคือเพื่อนแท้ที่สุด โอ้โห คุณผู้ฟังครับ มวยเด็ดจริง ๆ รอบนี้มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ ขณะที่สหรัฐที่โดนกัมพูชาหลอกจนเสียคน ก็เริ่มตาสว่าง เพราะสื่ออังกฤษที่ชื่อว่า Jane's Information Services ชื่อที่ใครอยู่ในวงการทหารหรือข่าวกรองได้ยินแล้วต้องเงียบฟัง เพราะนี่คือบริษัทวิเคราะห์ข่าวกรองที่กองทัพทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย ประเทศใช้ข้อมูลในการตัดสินใจ และล่าสุด พวกเขาปล่อยหมัดเด็ดครับ ภาพถ่ายดาวเทียมที่มัดตัวกัมพูชาแบบดิ้นไม่หลุด ลองคิดตามผมครับ ตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพดาวเทียมจับได้ชัดๆว่ากองทัพกัมพูชาเริ่มถางป่า สร้างถนนขึ้นไปบนพื้นที่สูง พอถึงเมษายนพฤษภาคม โอ้โห ภาพใหม่โชว์เต็มตาเลยครับ พวกเขาเริ่มขุดสนามเพาะ สร้างบังเกอร์ วางที่มั่นอาวุธกันเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ใช่แค่ขุดหลุมเล่นๆ แต่เป็นระบบป้องกันหลายชั้น ซ้อนกันเหมือนงูเลื้อย และที่น่าขนลุกที่สุด ระยะห่างจากชายแดนไทยแค่ สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นครับคุณผู้ฟัง พูดง่ายๆคือเดินไม่กี่นาทีก็ข้ามมาฝั่งไทยได้แล้ว Jane's สรุปตรงกันชัดเจนว่านี่ไม่ใช่ฝีมือทหารระดับล่างที่ทำเอง แต่มันคือคำสั่งตรงจากเบื้องบน เพื่อเตรียมรุกไทยล่วงหน้าหลายเดือน โอ้โห หลักฐานนี้นะครับคุณผู้ฟัง มันเหมือนพยานปากเอกในศาลโลกเลยจริงๆ ไทยไม่ต้องเถียงไม่ต้องโต้แย้งยืดยาวแล้ว แค่ชี้ไปที่รายงานของ Jane's โลกก็ต้องเชื่อ และไม่ใช่แค่ Jane's ที่เห็นนะครับ ยังมีนาธานรูเซอร์ นักวิเคราะห์ดาวเทียมชื่อดังจากสถาบัน เอ เอส พี ไอ ออสเตรเลีย ออกมายืนยันตรงกันอีก เขานับเลยครับ ฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายยั่วยุไทยถึง สามสิบสาม ครั้ง ขณะที่ไทยมีเพียง สิบสี่ ครั้งเท่านั้น โอ้โห ลองคิดภาพสิครับคุณผู้ฟัง ตัวเลขมันฟ้องเองชัดๆว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนใครคือผู้ร้ายในฉากนี้ และนี่คือหมัดเด็ดที่ทำให้เขมรเถียงไม่ออกครับ จากที่เคยตีหน้าเศร้า เล่าเรื่องเป็นเหยื่อ กลายเป็นว่าถูกแฉกลางเวทีโลกว่าคือผู้ร้ายที่วางแผนรุกไทยมานานแล้ว แถมเรื่องเศรษฐกิจเขมรณเวลานี้ครับ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่กันเลยทีเดียว เพราะไฟลุกตรงชายแดนไทยกัมพูชาปอยเปตสะบั้น ปิดด่านคลองลึก ตัดเส้นเลือดใหญ่ ทางเศรษฐกิจของระบอบฮุนเซนแบบไม่ไว้หน้า ปกติแล้วนะครับ ด่านคลองลึกเปิดให้ชาวกัมพูชากลับบ้านได้วันละสี่ชั่วโมง แต่ตอนนี้โอ้โห บีบหนักกว่าเดิมครับ ลดเหลือสัปดาห์ละ สอง วันเท่านั้น พุธกับอาทิตย์ ลองคิดภาพตามผมครับคุณผู้ฟัง นักพนันไทยที่เคยข้ามไปวันละ สองพัน สามพัน คน ตอนนี้เหลือศูนย์ครับ เพราะใครจะไปกล้าไปค้างฝั่งโน้น อันตรายจะตาย ผลกระทบมันแรงเป็นลูกโซ่เลยครับ รายได้คาสิโนสตาร์เวกัสหายเกือบหนึ่งในสาม โรงแรม ร้านอาหาร รถรับจ้าง โอ้เจ๊งเป็นโดมิโน คนงานทั้งไทยและเขมรตกงานเป็นแถว นี่มันไม่ใช่แค่การปิดด่านธรรมดาแล้วครับ แต่มันคือการปิดสวิตช์ไฟทั้งเมืองปอยเป็ดเลยทีเดียว และคุณผู้ฟังครับ ธุรกิจคาสิโนและธุรกิจสีเทาในปอยเป็ด มันไม่ได้โตขึ้นมาเองหรอกครับ แต่มันโยงตรงถึงนักการเมืองระดับสูงในพนมเปญทั้งนั้น งานวิจัยจากศูนย์ศึกษาปัญหาการพนัน บอกชัดเลยว่า เครือข่ายผลประโยชน์พวกนี้ มันทะลุขึ้นไปถึงชนชั้นนำทางการเมืองในกัมพูชา โดยเฉพาะเสี่ยใหญ่ยาเลียงพัฒน์หรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าเสี่ยพัฒน์เขาถูกขนานนามว่าเป็นกระเป๋าเงินของระบอบฮุนเซน เศรษฐกิจสีเทาในปอยเป็ดถูกประเมินว่ามีมูลค่ามหาศาล ระดับ สี่ถึงหก แสนล้านบาทต่อปี ดังนั้นครับ การปิดด่านครั้งนี้ไม่ใช่แค่การคนไทยไปเล่นพนัน แต่มันคือการตัดเส้นเลือดใหญ่ ตัดท่อนน้ำเลี้ยงหลักของรัฐบาลกัมพูชากันแบบจังๆเลยทีเดียว คุณผู้ฟังครับ ล่าสุดตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว ออกมาแจ้งชัดเจนแล้วว่าที่มีข่าวในโซเชียล เรื่องเปิดด่านคลองลึกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานั้น จริงๆ แล้วไม่ใช่การเปิดด่านถาวรครับ แต่เป็นการอนุโลมครั้งสุดท้ายครับ ให้คนไทยที่ตกค้างอยู่ฝั่งกัมพูชากลับบ้าน ให้คนกัมพูชาที่มีเอกสารถูกต้องกลับประเทศได้ หลังจากนั้นปิดยาว ปิดเงียบ ทุกจุดผ่านแดนในสระแก้ว ปิดเหมือนเดิม ไม่มีข้อยกเว้นครับ โอ้โห แถลงการนี้มันชัดเจนมากว่าไทยบีบแบบตรงๆเลยครับ ไม่ได้ปล่อยช่อง ไม่ได้แอบเปิด แต่คือปิดสนิท เหลือแค่การผ่อนปรนคืนสุดท้าย ให้คนที่ติดค้างได้กลับบ้านเท่านั้น และที่เด็ดกว่านั้นคือตมยังออกมาขอโทษประชาชนไทยด้วยว่า ถ้ามีข่าวที่ทำให้สับสนก็ต้องกราบอภัย แปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือ อย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่ไม่ใช่การเปิดทางให้คาสิโนหายใจ แต่คือปิดตาย ปิดจนกัมพูชาหายใจไม่ออกต่างหาก คุณผู้ฟังครับ เศรษฐกิจฝั่งเขมรตอนนี้เรียกได้ว่าตายทั้งเป็น คาสิโนที่เคยมีลูกค้าไทยวันละ สองถึงสามพัน คน ตอนนี้เงียบกริบ โรงแรม ร้านอาหาร รถรับจ้าง หายหมด รายได้ร่วงเป็นโดมิโน คนงานไทยกัมพูชาตกงานกระจาย นี่ไม่ใช่การยิงปืนหรือปล่อยจรวดนะครับ แต่คือสงครามเศรษฐกิจ ที่บีบให้ปอยเปตกับระบอบฮุนเซนทรมานช้าๆ ตายอย่างเจ็บปวดที่สุด